เอาละคุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะฮะเราพาคุณผู้ชมเนี่ยมาอีกหนึ่งนวัตกรรมนะครับมาชมนะฮะผมโอชามาหาพี่ชนะสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดี
ขออนุญาต
ครับสวัสดี
ค่ะ
นะครับจะเรียกพี่ชนะว่าอะไรดีฮะ
ครับครับ เรียกพี่ณก็ได้ครับ
พี่
พี่ณ
พี่ณ
นะโอเคค่ะ
นะครับ วันนี้นะคุณผู้ชมครับเป็นกันเองนะฮะรายการของเราพาไปดูการเคลือบมาหลายรูปแบบแล้ว
ใช่ค่ะ
การปกป้องรถในรูปแบบต่างๆนะฮะผม
ค่ะ
ครับ
พาไปดูทั้งซิ่งรถเคลือบภายในทำสีเบาะหรืออะไรอย่างนี้แต่เรื่องของการ
อืมอืม
ปกป้องสีรถระยะยาวเนี่ย
อืมอืม
มันก็ค่อนข้างยากเมืองไทยนี่เดี๋ยวดินฟ้าอากาศ
ครับ
ค่ะ
อากาศร้อน
อืม
ขี้นก
อืม
หมาฉี่เมืองนอกไม่มีหมาฉี่นะเพราะเมืองนอกนี่
เมืองไทยมี
เมืองไทยนี่ไปไหน
ฉี่ใส่ล้อ
ถ้าไปเที่ยววัดหน่อยเนี่ยรับรองว่าด่าง
ใช่
ค่ะ
นะฮะวันนี้เลยอยากจะให้พี่ณเนี่ยแนะนำนวัตกรรมใหม่ที่เรียกว่าไทบอสหน่อยครับ
ใช่ครับ ครับคือ Tribos เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เคลือบสีเนี่ยที่เริ่มต้นมาจากเรือยอชต์ เรือยอชต์เนี่ยปกติแล้วจะอยู่ในท้องทะเลใช่ไหมฮะก็จะมีแสง
ค่ะ
UV มีน้ำเค็มซึ่งน้ำเค็มเนี่ยถ้ามาเจอรถนี่จบเลยถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ จบเลยใช่
ครับ
คราวนี้เรือยอชต์เนี่ยเวลาเราออกไปในทะเลปุ๊บเนี่ยแล้วกลับเข้ามาเนี่ยมันใช้เวลาพอสมควรในการทำความสะอาด
ค่ะ
ซึ่งเราก็พยายามคิดค้นน้ำยาขึ้นมาตัวหนึ่งทำยังไงให้เรือเนี่ยสามารถที่จะกลับมาแล้วล้างได้เร็วขึ้นเพื่อที่
อยู่ในสภาพที่ดีอยู่ในสภาพที่ดีค่ะ
ใช่แล้วเพื่อที่ออกไปเนี่ยแล้วทำเป็นเงินกลับมาจริงไหม
ครับ
ค่ะ
ถ้าเรือยิ่งจอดเนี่ยมันก็จะไม่ได้อะไร
ค่ะ
เราก็คิดค้นน้ำยาตัวนี้ขึ้นมาน้ำยาตัวนี้เนี่ยมันจะไปเคลือบตรงผิวสีไม่ให้น้ำมันเกาะครับ
ค่ะ
คราวนี้พอเวลาเรือเนี่ยออกไปโดนแสงแดดโดนน้ำเกลือโดนอะไรเนี่ยกลับเข้ามาเนี่ยเราแค่ฉีดน้ำอย่างเดียวมันออกหมดเลย
อ๋อเหรอฮะ
อื
ฮะเพราะงั้นเวลาในการทำความสะอาดมันก็จะเร็วขึ้น
ม
ครับ
นะครับอย่างไปท่องนกที่อยู่ในทะเลเวลาขี้มาเกาะตรงมีมูลนกเนี่ยมาเกาะที่เรือเงี้ยมันก็สามารถล้างออกได้ง่าย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อืม
อันนั้นมาจากเรือนะครับ
ค่ะ
คราวนี้เจ้าของเรือยอชต์ส่วนใหญ่ก็จะมีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเขาก็บอกเอ้ยทำไมลองไม่ทำบนเครื่องบินเจ็ตมั่งเผื่อมันออกมามันอาจจะบินแล้วประหยัดน้ำมันขึ้นอันนี้คือเขาคุยกันแรกๆ
เออแล้ว อืม ค่ะค่ะ
เขาก็ไปลองบนเครื่องบินเจ็ต
ครับ
ไปเคลือบบนเครื่องบินเจ็ตพอปรากฏว่าเครื่องบินเจ็ตเนี่ยเนื่องมาจากน้ำมันไม่เกาะปีกไม่เกาะอุปกรณ์บางส่วนมันก็ไม่เป็นน้ำแข็ง
ค่ะ
พอเราบินไปเนี่ย มันประหยัดน้ำมันขึ้น
ประหยัดน้ำมันขึ้นอืม
มันก็เลยกลายเป็นว่ามันไปใช้ได้กับเครื่องบินอีกซึ่งเครื่องบินเนี่ยถ้าเรานึกถึงความเป็นจริงเวลาอยู่ที่เขา
ค่ะ
test ที่ดูไบเนี่ยครับ ที่ร้อนสุดที่ดูไบเนี่ยอุณหภูมิ 40 องศาบนพื้นสนามบิน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พอขึ้นไปบนอากาศเป็นลบ4เป็นลบ 40
อ๋อมันเปลี่ยนแปลงสูงมาก
มันเป็นแต่น้ำยาตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาถ้าเป็นน้ำยาตัวอื่นผมเชื่อว่าไม่น่าจะ
อ๋อ
ไม่ค่ะ
ทำได้ เสร็จปุ๊บ เอาไปรักษานี้เนี่ย ตลาดตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างเยอะเขาก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าเกิดมาใช้กับรถยนต์มันน่าจะง่ายกว่านั้นอีกในเมื่อเรือเครื่องบินไม่มีปัญหาเนี่ยเขาก็เลยมาลองใช้กับรถยนต์อยู่ที่อังกฤษครับแล้วพอมาลองใช้กับรถยนต์ก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จ
ครับ
ค่ะ
ครับในโรงงานรถบางยี่ห้อก็ใช้ของเรา
อ๋อ ค่ะ
อืม
เป็น OEM อะครับคือรถทุกคันที่เป็นรถสปอร์ตบางรุ่นเนี่ยออกมาปุ๊บเนี่ยจะต้องมีน้ำยาตัวนี้เคลือบก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้
อืม
ผิวสีมันเสียครับ
อ๋อคือปกป้องระยะยาว
แสดงว่าค่ะแสดงว่ามีมานานแล้วแต่ว่าเพิ่งจะมาในเมืองไทย
มีมานานแล้วครับแต่เพิ่งนำเข้ามาใช่ใช่แล้วก็ผมบอกได้เลยว่าที่ทำมาเนี่ย รถที่เงาอยู่แล้วจะเงายิ่งขึ้นไปอีก
โอ้เหรอฮะ
จะเป็นงั้นครับแล้วรถเนี่ยอย่างบางคนอย่างเพื่อนผมไปทานข้าวกับเพื่อนผมจอดรถผมไว้เนี่ยเพื่อนก็ทักเลยเอ้ยน้าไปทำอะไรมาทำไมรถมันเงาขึ้นผมไม่ได้บอกเขาว่าผมทำอะไรนะแต่ดูแล้วมันเหมือนเราดูแล้วมันสว่างขึ้นนะครับ
ครับ อืม อืมคือโดดเด่นนะเนาะไม่ว่าจะเป็นสีพื้นๆสีบรอนซ์
ครับ ครับ
สีขาวซึ่งสีขาวเนี่ยเห็นเงายากนะเพราะว่าดูมันเหมือนกับเป็นมิติเดียว
ใช่
ใช่ใช่
แต่นี่พอเคลือบปุ๊บเนี่ย
มันจะเห็นใช่
จะดึงเม็ดสีอะไรดึงให้มันชัดขึ้นมา
ใช่ครับโดยเฉพาะสีขาวสีดำสีแดงเนี่ยจะชัดมากเลย
ไม่และชอบตรงที่มันช่วยแบบพวกขี้นกอะไรอย่างเงี้ยก็ปกป้องได้ใช่ไหมคะ
ใช่เมืองไทยจะเยอะมากใช่ครับ
ปกป้องอะไรบ้างครับตรงนี้
ใช่
ก็พวกมูลนกยางมะตอยฮะน้ำมันเครื่องเวลาเราขับตามรถเมล์เนี่ยมันก็จะมีเป็นผงดำๆออกมาใช่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไหมเราเคยเจอยิ่งเป็นรถขาวจะเห็นชัดเนี่ยแล้วก็
อย่างเขม่าวควันจากท่อไอเสียอะไรอย่าง
อืม
ครับครับมัน
งี้ก็ได้ใช่ไหมคะอ๋อ
ก็จะออกได้ง่ายเลยครับ
ค่ะ
ฮะ
อืมอย่างนี้ผมถามหน่อยว่าทำไม
โอ้เลิศเนาะ
ครับ
ถึงต้องตัว Tribos มันมีต้นกำเนิดมาจากที่ใดครับ
คือตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทางคนอังกฤษเขาคิดค้นขึ้นมาพอเขาคิดค้น
ค่ะ
อืม
ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมเข้าใจว่ายี่ห้อผมถามเขาแหละเขาไปเอาชื่อยี่ห้อเป็นเขาคิดยี่ห้อนี้ขึ้นมาเองอ่ะเป็นชื่อเหมือน เป็น ชื่อที่เขาคิดว่ามันดูแล้วมันน่าเหมาะสมสุดอ่ะ
อืม
มันเหมือนเป็นเผ่าคนเผ่าหนึ่งที่ค่อนข้างทนทานอะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ยครับ
อ๋อ
อืม
อะไรทำเนี้ยครับ
ทนทานทนทานงั้นตอนนี้
ก็เลยเอามา
ดูแล้ว
ผมเรียกชาว่า Tribos
ทนทาน
ดู
ก็ได้แล้วเออชาติถามนิดนึงค่ะมันต่างจากการเคลือบแก้วยังไงคะเหมือนกันไหมเอ่ย
คือเคลือบแก้วเนี่ยก็จะเป็นสินค้าอีกแบบหนึ่งในตลาดซึ่งเคลือบแก้วเนี่ยผมมองว่า
ค่ะ
เขาอาจจะมีบางจุดที่ไม่เหมือนกับเราอย่างเราเนี่ยเราไม่เน้นเรื่องความหนาเราเน้นเรื่องความเงา
อืม
เราเน้นเรื่องการดูแลรักษาง่ายแต่อย่างเคลือบแก้วเนี่ยคุณอาจจะต้อง6
อ่า ครับ
เดือนต้องเข้าไป service ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเป็นวิธีที่แตกต่างอย่างผมไม่อย่างน้ำยาของเราไม่ต้องน้ำยาของเราเนี่ยอยู่ได้อย่างน้อย3 ปี
3 ปี
คือทำวันนี้ปุ๊บเนี่ยสมมุติว่าเดี๋ยวผมจะทำรถให้บีม
ครับ
ทำวันนี้ปุ๊บบีมกลับไป3 ปีก็ค่อยว่ากันใหม่
ผมว่าคงขายไปแล้วนะฮะ
รถทุกคันที่ได้ไปจากบีมนะคะจะได้เอิ่ม
เออจะได้รับการเคลือบใช่ครับเพราะว่าผมเนี่ยชอบมาก
Tribos ไปด้วย คืออย่างที่อังกฤษเนี่ยรถที่เป็นรถ used ทุกคันเนี่ยเขาจะ Tribos เวลาเขาขายเนี่ยเขาได้ราคามากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ารถมันเงาขึ้นแล้วมันก็ดูแลสีให้มันอยู่
อ๋อ
ครับ
ในสภาพที่ดีครับ
อืมที่อังกฤษเนี่ยอยู่ราคาประมาณเท่าไหร่ฮะ
มัน
ประมาณ300 ปอนด์ขึ้นไปครับ
300 ปอนด์ใช่ไหม
เอ้ย 600 ปอนด์ขึ้นไป
หก
600
โทษทีครับ
ร้อย
พาวด์
600 ปอนด์ขึ้นไป
600ปอนด์คูณเท่าไหร่ตอนนี้
คูณ50ได้ไหม
ห้าสิบ
50โอ้โหก็ประมาณ
ประมาณสาม
30,000 กว่าบาทครับขึ้นมา
30,000 รวมค่าแรงที่นู่น
เฮ้ย
ใช่ครับ
อ๋อ
อื
แล้วมันเคลือบได้แต่ตรงนี้ของรถเหรอคะหมายถึงว่าเคลือบได้แต่สีรถเหรอคะเคลือบส่วนอื่นได้ไหมกระจกได้ไหมอะไรได้ไหม
มัน เคลือบได้สีคือจริงๆเนี่ย มันเป็นแพ็กเกจมาว่าจะเป็นสีรถ
ค่ะ
จะเป็นกระจกรถเป็นล้อแม็กแล้วก็เป็นภายใน
ค่ะ ภายในก็ได้ด้วย
ถ้าที่อังกฤษเบาะผ้าจะเยอะมันก็จะเป็นการเคลือบเบาะผ้าปุ๊บเราดื่มน้ำแล้วน้ำมันหกไปมันก็เป็นหยดกลมๆฮะมันเป็นเทคโนโลยีเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
อืมเหมือนอารมณ์คล้ายๆนาโนใช่ไหมคะ
แล้วก็เช็ดออกนั่น อะไรทำนองนั้นนะครับคือ
ทำนองนั้น
แล้วก็ส่วนพรมเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเบาะหนังเราก็จะทำที่พรมให้แทนแล้วน้ำหยดที่พรมเราก็เช็ดออกง่ายๆมันจะไม่ซึมลงไปครับ
อ๋อเออดีเนาะ
เหมาะสมกับสุภาพสตรีคุณผู้ชมครับ
มากๆค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะลิปสติกขนม
<laughs>
น้ำนะฮะอะไรเยอะแยะของมันไปหมดนะฮะความสกปรกที่เกิดขึ้นนะฮะส่วนใหญ่ผู้หญิงนี่
ใช่
ตัวสวยแต่รถกับห้องนอนเน่า
แต่
นะครับของเยอะอะไรอย่างนี้
ถูกค่ะ ถ้าไม่ได้เป็นนะคะสะอาด
อันนี้ก็เหมาะสมมากที่จะทำนะครับคุณผู้ชมก็อย่างแน่นอนนะครับคันนี้ก็ผ่านการ
ใช่ครับ
เคลือบมาแล้วกับทาง
ใช่ครับ
Tribos นะครับอันนี้นี่ความเงามิติเฉดอะไรพวกนี้นี่ทำยังไงครับ
ใช่ครับ ก็จริงๆเราก็น้ำยาเนี่ยลักษณะการทำเนี่ยมันจะต้องมีขั้นตอนของมันแล้วน้ำยาแต่ละตัวเนี่ยมันจะต้องเรียงลำดับของมันคือถ้ามันขาดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ได้ผลของมัน
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นปฏิกิริยาทางเคมีมากกว่าจริงๆแล้วหลักๆก็คือพอน้ำยาเนี่ยพอเราทำขั้นตอนต่างๆเสร็จแล้วเราใส่น้ำยาลงไปซึ่งเป็นโพลิเมอร์นะฮะ
ครับ
มันจะเซ็ตตัว
มันจะเซตตัวแล้ว
ค่ะ
ผิวของสีเนี่ยปกติมันเหมือนจะมีหางเล็กๆอยู่อะไอตัวนี้มันก็จะไปเกาะหางเอาไว้มันจะไปเกาะไว้อย่างเงี้ยมันพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราทิ้งไว้สัก24ชั่วโมงมันก็จะเกาะแน่นมากเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วมันเป็นอะไรที่แปลกว่าพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องล้างรถสัก
อ๋อ
2-3 ครั้งมันจะเงาขึ้น ล้างเอาน้ำยาที่เป็นส่วนเกินออกไปครับให้เหลือที่มันเกาะอยู่มันจริงๆครับมันก็จะ
ค่ะ
อันนี้เราพูดได้เลยไหมครับว่าเราเป็น distributor หรือว่าเป็นที่เดียวนี่คือเราอยู่ที่ Honda
Honda ใช่ครับพระราม3 Honda ใช่ครับ
พระราม 3 นะครับแล้วนี่จะเป็นที่เดียวหรือว่าจะทำทั้งศูนย์ Honda อื่นอีกที่เป็นเจ้าของครับหรือยังไงครับ
คือถ้าในศูนย์เราที่มีทั้งหมด7ศูนย์เนี่ยฮะเยาวราชเป็นศูนย์ใหม่ล่าสุดเนี่ยเราที่เยาวราช
ครับ ที่ไหนนะฮะ
เยาวราช
ครับเรา
เยาวราชมีแล้วเหรอฮะ
มีศูนย์ Honda แล้วครับ
ตรงไหนอะ
อยู่ตรงข้ามกับหัวลำโพงอะครับ
อ๋อตรงนั้น
เราทำใหม่แล้วข้างบนหน่อยก็คงเป็นโรงแรมเป็นอะไรหลายๆอย่างอะครับ
โอ้โหเรียกว่า
แล้วต้
ทำใหญ่
องทิ้งรถไว้นานไหมคะสมมติว่าลูกค้ามาปุ๊บจอดต้องทิ้งไว้ใช้เวลานานแค่ไหน
ก็ถ้าเป็นรถใหม่เลยนะฮะป้ายแดงอย่างที่เราขายลูกค้าแล้วเราทำ Tribos ให้ไปด้วยเนี่ยใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมง
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นรถใช้แล้วเนี่ยอย่างถ้ารถบีมรักรถหน่อยมันก็จะไม่ค่อยนานเพราะว่าถ้ารถมีรอยขนแมวเยอะเราจะ
ครับ
กำจัดรอยขนแมวออกไปก่อนแล้ว
ผัด
ก็ตี
ค่อยทำ
เก็บงานให้
ครับ
ตีสัก2-3 ชั่วโมง
ประมาณนี้3ชั่วโมงแต่ถ้าเป็นรถใช้แล้วผมขอครึ่งวัน ประมาณนี้ถึงวันหนึ่งแล้วแต่
ก็คือรอให้มันเนียบที่สุดละก็ว่าได้ฉะนั้นแปลว่าถ้าออกรถที่
ใช่ใช่ครับ
Honda
ครับ
นะฮะทั้ง7สาขาของที่เนี่ยนะฮะมีทั้งพระราม3หัวลำโพง
ครับ ครับ
อะไรอีกหลายๆที่เนี่ยจะได้รับ
ครับ
Tribos ไปด้วยถ้าป้ายแดงนะ
ใช่ ป้ายแดงใช่คือออกรถกับเราเนี่ยเราจะมี voucher ให้จำนวนหนึ่ง
ครับ
เขาลูกค้าสามารถใช้ voucher มาใช้บริการกับเราได้เฉพาะพระราม3 Honda Group นะครับที่เราทำนี้เพราะว่าเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Tribos นะฮะ
นะครับที่เดียวก็รถที่ใช้ตอนนี้เนี่ยผมเลยถามราคาก่อนคุณผู้ชมเนี่ยชมอยู่ทั่วประเทศรวมถึงทางเว็บไซต์ด้วยนะฮะของ
ครับ ครับผม
Speed Channel นะครับก็เลยอยากทราบว่าถ้าสมมติรถมี
ครับ
S M L XL แน่นอนนะไซส์ของรถ
ครับครับ
S นี่เริ่มต้นราคาเท่าไหร่ครับ
ครับ คือ S เนี่ยผมจะทำเป็นรถไซส์เล็กซึ่งจะเป็นรถ Brio รู้จัก Brio ใช่ไหมฮะรถ Jazz รถ City
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนั้นนะราคา 19,900 พอขยับมาก็จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาก็จะเป็น Civic
อ๋อ Civic เป็น M medium size
เป็ น Civic พอ Civic เสร็จก็เป็น Accord
อ่า
Accord เสร็จคราวนี้ก็ไป CRV SUV
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นอีกไซส์หนึ่งเราก็ทำเป็นพวกรถตู้ Step Wagon ที่ตอนนี้กำลังขายดีอยู่นะฮะช่วงนี้ Step Wagon ขายดีก็จะเป็นไซส์รถตู้แล้วสุดท้ายคือรถสปอร์ต
ครับ
ค่ะ
แพงที่สุดเนี่ยมันอยู่ที่
อืม
34,900 บาท
อ๋อแพงสุดแพงสุดโห
ถูกกว่าเคลือบ glass coating อีก
เออถูกถูกกว่าถูกกว่า
คือเราเองเนี่ยเราไม่ได้โฆษณาเยอะเราก็เลยเอางบการตลาดเนี่ยมาไว้ที่นี่หมดมาทำ
ค่ะ
อ๋อ
ไม่งั้นถ้าเกิดเราโฆษณาเยอะมันก็อาจจะต้องเป็น 60,000 80,000 อะไรเงี้ย
ครับ
มีค่าโฆษณาอีกค่า marketing
ใช่แต่ผมว่าเราก็มองว่าเราก็ให้ลูกค้าไปดีกว่า
อื
ค่ะ
นะ
ม
แสดงว่าเคลือบแบบนี้จะไม่หนาเลยใช่ไหมคะ
ไม่หนาครับมันความหนามันไม่มีประโยชน์กับความเงาไงฮะ
ครับ
ความเงามันต้องอยู่ที่ตัวน้ำยามากกว่า
อืม
คือความหนา พอสุดท้ายจริงๆไปมันก็จะออกไปเรื่อยๆเราก็ต้องไปเติมไงคราวนี้มีลูกค้าบางคนที่มาบอกกับผมว่าที่เขาบางทีเขาไม่เลือกเคลือบแก้วหรือว่าเคลือบอย่างอื่นเพราะว่าทุก6
ครับ
เดือนเขาต้องขับรถเข้าไปไงแล้วพอขับรถเข้าไปเนี่ยมันเสียเวลาเขา
ครับ
เราเคลือบทับกันได้ไหมคะ
ไม่ควรนะครับมันไม่มีประโยชน์ไงคือเราทับไปเวลาล้างมันก็ออกไป
หมายถึงว่าเคลือบแก้วเสร็จต่อด้วย
ก็ถ้าเป็นงั้นจริงเราต้องขัดเคลือบแก้วออกก่อนอย่างรถคันนี้แต่ก่อนเคลือบแก้วมาเราก็
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ขัดออก
อ๋อทับรวมกันไม่ได้
มันไม่มีประโยชน์เท่ากับว่าจริงๆเนี่ย เนื่องมาจากว่าขบวนการมันคือมันจะเอาผิวสี กับ น้ำยาเนี่ยมาบอนกันจริงไหมฮะเพราะงั้นถ้าเป็นเคลือบแก้วมันอยู่ข้างบนเนี่ยมันก็ติดกันไม่ได้อะ
อ๋อครับ อ๋อโอเค
ใช่ไหมมันก็เป็นงั้นก็
เดี๋ยวก็ต้องลองดูอย่างคันนี้เคยเคลือบแก้วมาแล้วก็เลยมาใช้ไทบอสเพื่อเงาอย่างนี้
ใช่ครับ แต่ว่า เราขัดออกหมดแล้วนะครับแล้วก็ใช้ทริบอส
อย่างนี้ขอเบอร์ติดต่อพี่ณหน่อยดีกว่าเผื่อคุณผู้ชมเนี่ยสนใจจะรับบริการครับ
ครับใช่081นะฮะ428 9425ครับ
นะครับหรือว่ามาที่นี่ได้เลยว่า Honda พระราม 3
ใช่ครับ
ค่ะ
ใกล้มากนะฮะนราธิวาสราชนครินทร์เนี่ยฮะพูดชื่อเต็ม
ใช่ฮะ
ใช่
เลยถนนนี้อยู่ซอยตรงไหนครับซอยเท่าไหร่ครับ
มันเป็นริมถนนนราธิวาสอยู่ข้างแมคโครนราธิวาสแหละครับ
โอ้ง่ายมาก
ไม่มีหลงแน่นอนเห็นป้ายแมคโครก็ต้องเห็นป้ายฮอนด้าครับ
ไม่มีหลง ครับผมนะฮะ
ฮะ
บริการน่ารักด้วยที่นี่
ใช่ทุกคนนี่เรียกว่า professional มา well trained ด้วยนะฮะ
well trained สุด
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวตอนนี้คุยกับพี่ณแล้วเดี๋ยวขออนุญาตดูขั้นตอนการทำ
ได้ครับ
รวมถึงเดี๋ยวถามกระจุกกระจิก
ได้
นะฮะ
ๆค่ะ
ครับยินดีครับยินดี
โอเคเดี๋ยวไปชมกันครับ
ครับ